รายงานการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้เข้ารับการประเมิน นาย Saenglapha พระเสนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครพนม ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม ประวัติการรับราชการ 1 กรกฎาคม 2553 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านดอนแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 1 พฤศจิกายน 2556 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโพนก่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 17 พฤศจิกายน 2563 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1
สุนทรวิจิตรแหล่งผลิตสู่วิทยา
ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดของนาย Saenglapha พระเสนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา
ให้ดำรง
ตัวชี้วัดที่
อยู่นครพนม
1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ
ยามีค่าควร
การบริหารงานวิชาการ
บำรุงรุ่ง
การบริหารงานวิชาการ
เฟื่อง
สถานศึกษาได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ
วิทยาควรค่ากว่า
และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นรายบุคคล
รุงก้าว
ซึ่งนักเรียนผู้ปกครองสามารถตรวจสอบผลการเรียนได้ โดยโรงเรียนจะมีการแจ้งผลการเรียนในรูปแบบเอกสาร
ทยา
ให้กับผู้ปกครอง เมื่อสิ้นภาคเรียนและปีการศึกษา
สถา
นอกจากนี้ ทางกลุ่มบริหารงานวิชาการ
รวม
ยังได้มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย
ดำ
ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ
นครพนม
ได้แก่
บำรุง
การประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน
ไกล
ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและมาตรฐานสากล
ควรค่ากว่า
สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอน
รุงก้าวไกล
ที่สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมได้ลงมือปฏิบัติจริง
ใจในสถาบัน
ตลอดจนสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล รวมถึงรายงานการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการจัดการทดสอบและประมวลผลการเรียนรู้ โดยเครื่องมือมาตรฐานและวิธีการที่หลากหลาย พบว่านักเรียนทุกระดับชั้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการจัดทำสื่อ นวัตกรรม ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เช่น กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทยและการสื่อสาร กิจกรรมพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาอังกฤษและการสื่อสาร กิจกรรมซ่อมเสริมพัฒนาการคิดคำนวณ กิจกรรมภาษาพาทีอาเซียนวันละคำ กิจกรรมยอดนักอ่าน กิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟัง กิจกรรมแข่งขันพจนานุกรม ทำให้ผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนของผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้มีการจัดทำแผนงบประมาณ โดยคำนึงถึงความเหมาะสม และประโยชน์สูงสุด อันจะเกิดกับผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ยึดหลักการมีส่วนร่วม บนพื้นฐานข้อมูลและความถูกต้อง ตามระเบียบของทางราชการ ในการดำเนินกิจกรรมระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการวางแผนในการระดมทรัพยากร โดยได้รับบริจาคแผ่นยางปูพื้นสนามตะกร้อ จากหน่วยงานและบุคคลภายนอก ได้มีการปรับปรุงพื้นอาคารเรียน โดยการปูกระเบื้องหน้าระเบียงอาคารเรียนและบันได นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับบริจาคอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องดนตรี จากบุคคลภายนอกผู้ปกครองและศิษย์เก่า การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและภาระงานสอน เพื่อบริหารจัดสรรอัตรากำลัง ให้ตรงตามความต้องการ ครบทุกรายวิชาตามหลักสูตร และถูกต้องตามระเบียบ ส่งเสริมการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ การขอเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยการให้คำปรึกษา แนะนำ กำหนดแนวทางที่ชัดเจน ส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม โดยจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน ร่วมกันออกแบบ กระบวนการปฏิบัติหน้าที่ และมีการรายงานผลอย่างสม่ำเสมอ เช่น มีการจัดทำทะเบียนควบคุม และกำกับการมาปฏิบัติราชการ มีการกำหนดหน้าที่ครูประจำชั้น และครูเวรประจำวัน การแต่งกายตามระเบียบ การเข้าออกสถานศึกษา การรับผิดชอบงานสอนที่ตรงเวลา การขออนุญาตไปราชการ เป็นต้น ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งการให้คณะครูเข้าอบรมในรูปแบบออนไลน์ และการเข้าร่วมอบรมในสถานที่จริง อีกทั้งยังมีวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ในด้านต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วม เน้นระบบคุณธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ได้มีการจัดทำแผนงาน โดยมีการระบุงานที่ได้รับมอบหมายอย่างชัดเจน เพื่อสะดวกในการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่าย มีการบริหารงานธุรการของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีครูธุรการที่ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายสูงสุด และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ กำหนดแนวทางและการจัดสภาพแวดล้อม โดยจัดทำแผนผังบริเวณโรงเรียน เพื่อการดูแลพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้มั่นคง ปลอดภัย และเหมาะสม ประสานงานกับงานพัสดุโรงเรียน ในการซ่อมแซมอาคารสถานที่ ครุภัณฑ์ โต๊ะ เก้าอี้ และอื่นๆ ให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ดูแลความสะอาดทั่วไป ของอาคารเรียน ห้องน้ำ สะอาดปราศจากกลิ่นรบกวน สร้างบรรยากาศที่น่าเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามเหมาะสมต่อการเรียนการสอน มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมหรืองานต่างๆ ซึ่งในการติดต่อการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน ฝ่ายอาคารสถานที่ได้มีขั้นตอนในการติดต่อขอใช้อย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน อย่างเป็นรูปธรรม ประกอบด้วยบุคคลจากหลายฝ่าย ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยคณะผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1โดยศึกษาเครื่องมือในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยทุกครั้งที่มีนโยบายด้านต่างๆ โรงเรียนจะวางแผนและออกแบบระบบการทำงาน ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานดังนี้ โครงการพัฒนาการอ่านการเขียนการสื่อสารและคิดคำนวณ โครงการส่งเสริมทักษะการคิดและแก้ไขปัญหา โครงการจัดการเรียนรู้โดยใช้สเต็มศึกษา โครงการมุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาทักษะพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการโรงเรียนธนาคาร โครงการกิจกรรมวันสำคัญ โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการสถานศึกษาปลอดภัยและส่งเสริมอนามัย โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนสีเขียว โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมความสามารถด้านศิลปะดนตรี โครงการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา โครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการคิด เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ในการคิดวิเคราะห์เพื่อกำหนดเนื้อหาสาระ กิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัด ส่งเสริมให้มีการพัฒนาการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่สังคมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สามารถนำผลการวัดผลประเมินผลและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนเชิงระบบได้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการประชุมระหว่างครูสายชั้น ในการพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านโครงการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน โครงการ Open Class โครงการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพตามความถนัดและความสนใจ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนประสบปัญหาในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนจึงได้จัดให้มีช่องทางในการสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนทางโซเชียล เช่น กลุ่มไลน์ระดับชั้นต่างๆ Facebook นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูบันทึกการสอนของตนเองในรูปแบบวิดีโอ นำไปเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การดำเนินงานของผู้อำนวยการพุทธพงษ์ พงพวงเพชร ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนและผู้ปกครอง โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามหลักการบริหารงานคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ ได้แก่ ได้รับรางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ระดับประถมศึกษา จากกรมไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ดีเด่น ประจำปี 2563 ปีที่ 2 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลชนะเลิศกีฬาเซปักตะกร้อทีมหญิง การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาเซปักตะกร้อทีมหญิง ประเภททีมเดี่ยวเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 13 ปี การแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยเกียรติยศพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง การแข่งขันตะกร้อเยาวชนฮอนด้ายูเนียนสัญจร ภาคอีสาน และอาวุโสโอเพ่น ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเพลงแปรงฟันประกอบท่าเต้น ส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ปีที่ 4 ระดับเขต ซึ่งรางวัลเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับนักเรียน เพื่อให้ได้รับการพัฒนาร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้สมวัย ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตน และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป